ษัทซิโนเคม Agriculture Holding
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ายายนีชนบทมาอีกแล้วนะจ๊ะ
ก็ช่วยให้เมืองฟู่หยางค่ะ มีระดับการใช้เครื่องจักรทางการเกษตรนั้นเพิ่มขึ้น
นี่นี่จะเอากล้วยไปตากนะคะพี่น้องนี่นี่ปอกปอกกล้วยเรียบร้อยเห็นบ่
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ไปเบิ่งดูยายนี่ตากกล้วยแบบใดเด้อ
โดยการลงทุนมหาศาลในครั้งนี้นะคะในการพัฒนาเป็นเรื่องของการเกษตรอัจฉริยะ
เห็นบ่เห็นบ่ ไปไปน้ำกันเฮา
ประกอบกับระบบของโดรนค่ะ
ไปดงดูไปเบิ่งดู
สำหรับการเพาะปลูกขนาดใหญ่
ไปดงไปเบิ่ง
ก็ช่วยให้โครงสร้างการเพาะปลูกของเมืองฟู่หยางนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก
ว่าเขาทำแบบใด ตากรอบนึงนะคะมือหนึ่งหรือสองมือแล้วเขาก็จะมาบีบแล้วที่นี่เขาก็จะมา อบด้วยค่ะพี่น้องเป็นกล้วยตาก นะคะ มาเบิ่งดู <laughs> ยายนี่ทำยังไง ทำ ทำแบบสไตล์นี้เด้อ บ่คือไข่ <laughs> มาเบิ่งดูทำแบบใดมาเบิ่งมาเบิ่งกัน นี่ เบิ่งดูนี่นี่ตากแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ตากแบบนี้เด้อ เลี้ยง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 ค่ะพี่น้อง เลี้ยงแถวเลี้ยงแถว เห็นบ่นี่ กล้วยเยอะแยะเลย เราก็เรียงแถวนะคะเรียงแถวนะคะ เห็นบ่ นี่ นี่เรียกตากกล้วยแท้ๆเนาะพี่น้องเนาะ ตากเป็นแถวเป็นแนว ตากสักแดดหรือสองแดดด้วยค่ะพี่น้องแล้วนี่นี่ก็สิบีบให้มันเป็นแบนๆด้วยค่ะพี่น้อง ที่นี่นี่โซโซ่แล้วแหละที่แบบบีบแบนๆนะ เดี๋ยวตากนี้มั่งเดี๋ยวมันจะล้น เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ขยายขยาย ไว้มันติดกันได้อค่ะพี่น้องมันจะบ่แห้ง เห็นบ่ กล้วยจากเชียงรายนะคะมาจากไหน จังหวัดเชียงรายแต่ว่ามาจาก อำเภอเชียงแสนนะคะกล้วยนี่ หลายแท้ๆกล้วยโอ้ยสวนกล้วยแท้เนาะ นี่ นี่ก็สิตากจังซี่ตัวพี่น้อง มันบ่ ได้เป็นแถวบ่ นี่นี่ล้างตะแกรงไว้แล้วมันบ่ที่ตาก ไว้ตากกล้วยต่างหากตากปลาต่างหากแล้วตะแกรงนี้เนี่ยอย่ามาปะปนเด้เหม็นคาว บ่ได้บ่ได้มันสิเหม็นคาว นี่ เดี๋ยวบ่พี่น้อง กระทาบ่ เดี๋ยวแดดจัดๆเด้อ มันสิแห้ง ไปเลย มีแดดแล้วมื้อนี้มีแดด เยอะบ่พี่น้องเยอะอยู่ได้เนี่ยกล้วยเนาะ หลายเครืออยู่ได้เนี่ย เนี่ยถ้าเฮาถ้าเฮาบีบแล้วมันจะบ่ดีค่ะพี่น้องเนี่ยถ้าเฮาบีบแล้วมันจะเละจังซี่บ่ดีบ่ดี จังซี่บ่ดีได้เนี่ย บ่ดี เฮาต้องตากก่อน เดี๋ยวมันสิบ่ติดอันนี้ ตากแล้วสักสองมื้อแล้วเฮาก็มาบีบ เห็นบ่พี่น้อง